สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับ วันนี้เราจะมาพาทำนะครับไอตัว ไขควงนะครับ นี่เป็นไขควงวัดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้ นี่ฮะ ใช้วัดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้ มันก็จะมีตัวนี้จะเป็น จะบอกว่าเป็นขั้วบวกก็ได้นะครับขั้วลบก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้ข้างในเนี่ย ไส้ไฟตัวเนี้ยมันต่อสลับขั้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู เนี่ย สลับขั้วก็ได้ เนี่ย ข้างในเขาจะเป็นหลอดไส้นะครับข้างใน นี่เราจะมาทำใช้หลอด แอล อี ดี นะครับ หลอด แอล อี ดี นะครับแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นหลอด แอล อี ดี สามโวลต์นะครับ ครับผม เนี่ย เพื่อนๆจะเอาสีไหนก็ได้นะครับ พอดีผมมีสีเขียว มีสีขาวนะครับเนี่ยสีขาวนะ ก็ อุปกรณ์ก็จะมีตัวต้านทาน หนึ่ง เค นะครับ ตัวนี้ ตัวต้านทาน น้ำตาลดำแดงครับตัวนี้ ก็จะมาต่อกับ ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกก็จะเป็นเขี้ยวข้างในนั้นจะอันเล็กนะครับ มองเห็นหรือเปล่า ฝั่งบวกนะ ก็ฝั่งบวกนะครับมาเอาต่อกับตัวต้านทานนะครับ ตัวนี้ฮะ ฝั่งบวก ก็เดี๋ยวผมจะ เชื่อมนะครับไอ้ ขั้วลบของหลอด แอล อี ดี นะครับ เนี่ย จริงๆแค่นี้ก็ใช้งานได้นะครับตัวนี้ ก็จะบัดกรีนะครับไอตัว ประคีบนะครับขั้วลบนะครับของหลอด แอล อี ดี นะครับตัวนี้ตัวนี้เราก็จะเอาสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ มาต่อเป็น ขั้วบวกนะครับ จะใช้สายไฟเส้นสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ นี่เราก็จะเอาเป็น ขั้วลบแล้ว ส่วนขั้วบวกนี้ก็ จะเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ เอาไว้เช็คไฟนะครับว่า ไฟ มาตรงไหนขาดหรือ ว่าไฟมาถึงจุดไหนแล้วนะครับ อันนี้เราเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ เราเปิดไฟครับ ถ้าไฟไม่ติดนะฮะ อันนี้เป็นการจำลองนะครับก็จะมาเช็คไฟดู แบบนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ก็เอาขั้วลบนะครับมาต่อกับ ขั้วลบของแบตนะฮะ เรามาจิ้มอยู่ เนี่ยอันนี้ติดแล้ว เอาไว้ไล่ไฟนะครับบางเช็คไฟครับว่าไฟ มันหายขาดหายไปตรงไหน ตรงนี้ก็มา สมมุติเราว่า ตัวสวิตช์เสียนะครับ ไฟมาสวิตช์ ไฟออกไม่มีนะครับสมมุติว่ามันเสียนะครับถ้า สวิตช์ไม่เสีย วัดไฟมันก็ต้องมามันก็ต้องติดนะฮะ เนี่ยไฟติดนะฮะ เอาไว้เช็ค วัดไฟนะครับสิบสองโวลต์ครับเอาไว้ใช้กับมอไซค์ก็ได้ครับ เนี่ยวัดไฟ ถ้าวัดผิดขั้วมันก็ไม่ติดนะครับ เนี่ย วัดไว้ไล่วัดสายไฟนะครับ อันนี้ งบก็น่าจะประมาณสิบบาทได้ ใช้แค่หลอด แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัวต้านทานนะครับสองตัว แล้วก็หาสายไฟเก่าๆนะครับเอามาต่อใช้งานนะครับ ถ้าให้ดีก็หา ตัวไขควง เก่าๆก็ได้ครับเนี่ยมาพันนี้ก็ได้เอาไว้จิ้มง่ายๆนะครับ นี่ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างเงี้ย เนี่ยไว้จิ้มครับ จิ้มวัดไฟดูว่าไฟมาถึงไหนแล้วอะไรถึงไหนแล้วนะครับ จะได้ง่ายขึ้น บางทีไม่มีเครื่องมือวัดนะครับก็ไม่ใช้มิเตอร์ก็ใช้ อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็พันใส่ อะไรให้ดีๆดีๆนะครับหุ้มไว้ หรือตัวสายหดก็ได้ครับใส่เข้าไปแล้วก็ นั่นมีแค่นี้ก็ได้นะครับเนี่ย ใช้งานเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องไปซื้อแบบนี้นะ แบบนี้ก็ง่ายนะครับอันนี้ก็ทำง่ายเหมือนกัน หาหลอด แอล อี ดี กับตัวต้านทานนะครับแค่นี้ก็ใช้งานได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ